ทะเดน อัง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  อ้าว ไม่ใช่นี่หว่าแต่ วันนี้ก็สอบเกาหลีแล้วง่ะ เราขอให้เธอทำข้อสอบได้ดีนะ มีสติกับข้อสอบ เอ่อตั้งใจทำแล้วก็ตรวจทานข้อสอบทุกครั้งก่อนออกจากห้อง เธอคงไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร เราคือ นักสู้สาวน้อยน่ารัก ในชุดกะลาสี ผู้พิทักษ์ความรักและยุติธรรม เซเลอร์มูน ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง วันนี้เรามีเพลงมามอบให้เธอด้วยล่ะ ขอโทษร้องไม่เป็น